ที่รักทำไมแกยังไม่มารับฉันอีกล่ะ เฮ้ย หรือว่า แกไม่รักฉันแล้ว
มะนาว พอดีว่าฉันมีธุระด่วน ฉันให้พี่ชายของฉันไปรับแกแล้ว แล้วนี่แกยังไม่เห็นพี่ชายของฉันเหรอ
พี่ชายของแกงั้นเหรอ แล้วพี่ชายของแก หน้าตาเขาเป็นยังไงอะ
หน้าตาของพี่ชายฉันงั้นเหรอ ก็น่าจะหล่อที่สุดในละแวกนั้นแล้วมั้ง แกลองหาดูดีๆสิ
อืม เฮ้ย หล่อจริงๆด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ คุณชื่อมะนาวใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
พอดีว่านันเขาบอกให้ผมมารับคุณนะครับ
ถ้างั้น รบกวนคุณแล้วนะคะ
ไม่รบกวนหรอกครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมช่วยคุณลากกระเป๋านะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
รถของผมจอดอยู่ฝั่งโน้นครับ นันทีลา แกลองดูตัวแกแล้วแกลองดูเขาสิ กับข้าวครึ่งหนึ่งบนโต๊ะนี้เนี่ย แกเป็นคนกินเองหมดเลยนะ
ฮะ มันก็เป็นเพราะว่าเขาอายและไม่กล้ากินต่างหากล่ะ
ถ้างั้นเนี่ย แกก็ลองอายบ้างสิ จะได้กินน้อยๆอย่างเขาบ้าง
ชะ ไม่มีทาง
หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ก็ใครใช้ให้แกแกล้งเป็นผู้ดีเองล่ะสมน้ำหน้า
นั่น แต่ฉันคิดไม่ถึงเลยนะ ว่าพี่ชายของแก จะหน้าตาหล่อขนาดนี้เนี่ย แล้วทำไมแกไม่แนะนำพี่ชายของแกให้ฉันรู้จักเร็วกว่านี้ล่ะ
นี่แก ฉันอุตส่าห์เห็นแกเป็นเพื่อนสนิทของฉันแต่แก อยากเป็นพี่สะใภ้ของฉันงั้นเหรอ
แหม คนเราอะมีของดีๆอะไรเราก็ต้องให้เพื่อนสนิทของเราก่อนสิ นั่นแกช่วยแนะนำพี่ชายของแกให้ฉันหน่อยนะ นะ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 แก นะนะ
งั้นก็ได้เดี๋ยวฉันช่วยแกเองก็แล้วกัน
เยี่ยมต้องแบบนี้สิฉันหิวมาก
ใช่ค่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารที่ไปกินมาเมื่อวานหรือเปล่า หนูท้องเสียทั้งวันเลยนี่ก็เข้าห้องน้ำตั้ง 7-8 รอบแล้วนะคะ พี่ฟีฟ่าคะถ้างั้นวันนี้หนูขอรบกวนพี่ช่วยพามานาเขาออกไปเที่ยวข้างนอกหน่อยได้ไหมคะ ค่ะค่ะค่ะ
นั่น ตกลงยังไงเหรอ
มะนาว นี่แกใส่ชุดนี้ไปเจอพี่ชายของฉันจริงๆงั้นเหรอ
อืมทำไมเหรอ
No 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 ชุดนี้ไม่ผ่าน แกรีบไปหาชุดสวยๆมาเปลี่ยนเลยนะ ป่ะเดี๋ยวฉันพาแกไปเลือกชุดเอง
นั่น
มะนาวครับ ทางนู้นสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปให้คุณดีไหม
เออ ได้ค่ะ
สวยครับเปลี่ยนท่าครับ เยี่ยม1 2 3เปลี่ยนท่าครับ1 2 3สวยครับอีกรูปหนึ่งนะครับ1 2เรียบร้อยครับ นี่ครับรูปคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
คงไม่ใช่หรอกมั้งคะแม่ ค่ะค่ะค่ะหนูเข้าใจแล้วค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
ตุ้ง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 
มะนาว
หืมว่าไงนั้น
เมื่อกี้แม่ของฉันเขาโทรมาบอกว่า พี่ชายของฉันเขามีแฟนแล้ว เห็นพี่ชายของฉันเขาบอกว่า อาทิตย์หน้าเขาจะพาแฟนของเขาไปกินข้าวที่บ้านด้วย มะนาว นี่แกมั่นใจแล้วใช่ไหมว่าแกจะไม่อยู่ต่ออีกสัก2-3 วันน่ะนี่ฉันยังไม่อยากให้แกกลับไปเลยนะ
นัน ฉันก็คิดถึงแกมากเลยนะ ฉันก็ไม่ได้อยากกลับไปเหมือนกันน่ะ เฮ้ย นั่นพี่ชายของแกนี่ เขามาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาบอกว่าเขามีเรื่องอะไรอยากจะมาคุยกับแกน่ะ
มะนาว ทำไมจู่ๆคุณถึงไม่สนใจผมแล้วล่ะ
ก็คุณมีแฟนแล้วนี่ จะมาคุยกับผู้หญิงคนอื่นแบบนี้มันก็คงไม่ดีมั้งคะ
ผมมีแฟนแล้วงั้นเหรอ ผู้หญิงคนที่คุณพูดถึง คือผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปรับสายก่อนนะครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับแม่ แม่ไม่ต้องหาคู่เดทให้ผมแล้วนะครับ คือผมมีแฟนแล้วครับ
จริงเหรอ แล้วนี่แกมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ ฟีฟ่า นี่แกห้ามโกหกแม่นะ
แม่ครับ ผมไม่ได้โกหกแม่หรอกครับแต่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่เชื่อเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้แม่ดูแล้วกันนะครับ แม่ครับ แม่เห็นรูปยังครับ
สวยขนาดนี้เลยเหรอ ถ้างั้นวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ แกพาเขามากินข้าวที่บ้านเราสิ
ครับแม่ เดี๋ยว ผมจะลองชวนเขาดูแล้วกันนะครับ
นี่คุณบอกกับแม่ของคุณ ว่าฉันเป็นแฟนของคุณงั้นเหรอ
ครับ
จะรออะไรอยู่อีกล่ะรีบไปกินข้าวกับแม่เขาได้แล้ว
ไปครับ เราไปหาแม่กันเถอะ
ค่ะ